สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวthatita wangkum นะคะ รหัสนักศึกษา หกสี่สามสอง บี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงธุรกิจที่อยู่รอดในยุคโควิดนะคะ จะต้องสร้าง Business Connection อย่างไรนะคะ ประเด็นปัญหานะคะ การควบรวมธุรกิจนะคะ เพื่อสร้างความเจริญเติบโตและยั่งยืนของธุรกิจในอนาคตนะคะ ในโลกธุรกิจนะคะ ไม่เว้นยุคสมัยไหนนะคะ การแข่งขันเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ คงจะต้องใช้คำนี้เลยนะคะ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรค่ะ ผู้ประกอบการธุรกิจนะคะ ที่มีประสิทธิภาพจำเป็นต้องหากลยุทธ์เพื่อให้ธุรกิจของตนเองนะคะ เจริญเติบโตและยั่งยืนมากที่สุดค่ะ กลยุทธ์ที่ถูกนำมาใช้มากที่สุดนะคะ ก็คือการควบรวมธุรกิจในทิศทางเชิงรุกค่ะ หลายธุรกิจนะคะที่ควบรวมกันนะคะ ก็เพื่อเสริมให้ธุรกิจเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ ต้นทุนการผลิตก็จะลดลงนะคะ หรือให้ครบวงจรมากขึ้นค่ะ และอีกหลายธุรกิจที่ควบรวมกันนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าขาดเงินทุนในการดำเนินกิจการนะคะ แต่เพื่อให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้นะคะ ดังนั้นในโลกปัจจุบันนะคะ การดำเนินกลยุทธ์ที่สำคัญก็คือจะต้องมุ่งเน้นไปที่กลยุทธ์การเจริญเติบโตค่ะ แนวทางการแก้ไขนะคะ กลยุทธ์การควบรวมธุรกิจนะคะ โดยอาศัยความสามารถศักยภาพของทั้งสองบริษัทหรือมากกว่าเข้าไปเป็นบริษัทเดียว โดยการเพิ่มการเจริญเติบโตทางธุรกิจด้วยกัน และการสร้างความเข้มแข็ง สร้างความได้เปรียบการแข่งขันในธุรกิจค่ะ การซื้อกิจการนะคะ เป็นกลยุทธ์ที่มุ่งการเจริญเติบโต โดยการซื้อบริษัทอื่น โดยจะใช้ชื่อบริษัทของผู้ซื้อ และเป็นการรวมตัวของสองบริษัท โดยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน หรืออาจจะเป็นศัตรูกันก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการซื้อบริษัทซึ่งอาจจะทำให้บริษัทเข้าไปถือสิทธิ์ในการดำเนินงานของบริษัทสาขาหรือแผนกนั้นของบริษัทนะคะ อาจจะเป็นการซื้อบริษัทอื่นที่มีการดำเนินการอยู่ในพื้นที่นั้นนะคะ ก็จะทำให้มีประโยชน์อย่างมากค่ะ ต่อมานะคะ การร่วมลงทุนค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นการใช้ทรัพยากรและความเชี่ยวชาญร่วมกันนะคะ พัฒนาผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ กลยุทธ์พันธมิตรนะคะ การเป็นหุ้นส่วนกันระหว่างสองบริษัทนี้นะคะ หรือมากกว่าเพื่อนำข้อได้เปรียบของแต่ละแห่งนะคะ มาเป็นจุดแข็งของธุรกิจ หรือการเป็นหุ้นส่วนกันสองธุรกิจเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ทางด้านกลยุทธ์ที่สำคัญและได้ผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ หรือเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกันได้ค่ะ ในโลกแห่งอนาคตนะคะ จะเริ่มเห็นพันธมิตรทางธุรกิจมากขึ้น เพราะการแข่งขันธุรกิจจะทำให้ win-win นะคะ ในธุรกิจมากกว่า win-lose นะคะ และธุรกิจจะมีการบูรณาการในการตัดสินใจมากขึ้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ